ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า สวอลเลย์บอลไม่รับเบี้ยเลี้ยงชวนแฟนๆ donate เป็นเจ้าภาพร่วม ชัชชุอร รับ VNL สองพันยี่สิบห้า ทำไม่ได้ตามเป้า รอดตกชั้นหวุดหวิดสัญญา วอลเลย์บอลหญิงไทย จะกลับมาให้ดีกว่าเดิม วันที่ ยี่สิบเอ็ด กคหกสิบแปด ชัชชุอร โมกศรีและศศิภาพร จันทวิสูตรสองนักวอลเลย์บอลหญิงไทยเปิดใจหลังจบวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก VNL สองพันยี่สิบห้า ซึ่งไทยจบอันดับ สิบเจ็ด รอดตกชั้นหวุดหวิดโดยพวกเธอได้เวลาพักก่อนกลับมาเตรียมทีมลุยซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า ซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า และชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ศศิภาพรกล่าวว่าไปเที่ยวพักผ่อนสมองเข้าพักผ่อนให้มันโล่งแล้วค่อยกลับมาสู้กันใหม่ได้พักไปห้าวันถือว่าฟื้นฟูได้ดีค่ะก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเพราะว่าหนูไม่ได้เจ็บถึงเราจะไม่ชนะตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ค่ะแต่ดูเหมือนว่าทุกคนหลอมเป็นหนึ่งเดียวกันมากกว่าที่ผ่านมามีเวลาคุยกันภายในทีมเยอะด้านชัชชุอรที่ได้พักยาวจากอาการบาดเจ็บกล่าวว่าตอนนี้ก็ได้พักก็ถือว่าฟื้นตัวขึ้นมาได้เยอะส่วนตัวคิดว่าเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอย่างที่ทุกคนได้เห็นเรามีเป้าหมายแต่อาจจะทำไม่สำเร็จตามที่ตั้งไว้ก็น่าเสียดายอยู่เหมือนกันเรารอดตกชั้นหวุดหวิดก็ถือเป็นประสบการณ์ที่เราต้องเก็บไปปรับปรุงและพัฒนาทีมเราต่อไปหลังจากที่ได้พักไปน่าจะพร้อมกับชิงแชมป์โลกในครั้งนี้ค่ะก็ยังไงก็ฝากแฟนๆติดตามเชียร์พวกเราด้วยนะคะพวกเราก็จะพยายาม comeback กลับมาให้ดีกว่าเดิม